สวัสดีครับพี่น้องขอบพระคุณมากที่มาฟังคำพยานนี้นะครับผมเชื่อว่าคำพยานนี้ พิสูจน์ว่าพระเจ้ามีจริงพระเจ้าแสนดีพระเจ้ายังทรงพระชนอยู่และพระเจ้ามีพระคุณ มีฤทธิเดช มีความรอดมีสิ่งดีสำหรับคนที่เชื่อพระเจ้าความเชื่อในพระเยซูไม่ใช่แค่ทฤษฎีไม่ใช่แค่เป็นศาสนศาสตร์แต่เป็นเรื่องที่เราสามารถมีประสบการณ์ได้หนังสือสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบแปดข้อสิบเจ็ดบอกว่าข้าพเจ้าจะไม่ตายแต่ข้าพเจ้าจะเป็นอยู่และประกาศพระราชกิจของพระเจ้าอยากหนุนใจพี่น้องว่าเชื่อสิครับพระเจ้าจะรักษาท่านท่านจะไม่ตายท่านจะมีอายุยืนยาวและท่านไปที่ไหนท่านจะประกาศข่าวประเสริฐและประกาศพระราชกิจของพระเจ้า ขอพี่น้องฟัง คำพยานซึ่งเป็นการประกาศความยิ่งใหญ่และพระราชกิจของพระเจ้านะครับและผมเชื่อว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทำให้ท่านมีความเชื่อสูงขึ้นตื่นเต้นกับพระเจ้าและสิ่งดีจะเกิดขึ้นกับท่านเพราะท่านมีความเชื่อในพระสัญญาของพระองค์เชิญฟังนะครับ
ค่ะ ก็เอ่อจะ แบ่งปันนะคะ เรื่องการหว่านนะคะ ก็เมื่อประมาณสักสองอาทิตย์ที่แล้วอะค่ะ กิฟก็เอ่อพอดีสามีโอนเงินเข้ามาให้ แล้วเราก็ยังไม่ได้สิบลด แบบเราก็ลืมไปไงคะ และระหว่างที่เรากำลังเอ่ออธิษฐานเป็นภาษาพระวิญญาณอยู่ พระองค์ก็มาเร้าใจ พระองค์บอกว่าแบบขึ้นมาว่าสิบลด ก็ เราก็รีบหยิบโทรศัพท์ มันเหมือนกับมันไม่ใช่ตัวเราอะ มัน แบบมันออโต้มากเลยอะค่ะ มันมีรีโมทกดอยู่ <laughs> ก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็กดโอน แล้วก็กดโอน พอกดเสร็จปุ๊บ ในใจก็คือศูนย์อีกตัว คือหมดทั้งก้อนนั้นนะคะ แล้วเราก็แบบทำไปแบบมันไม่ใช่ตัวเราอะ แล้วระหว่างที่เราสิบลดเราก็เป็นเหมือนกับเราก็ยังอธิษฐานอยู่นะคะ เหมือนพระองค์เร้าใจให้ทำแบบให้ให้สิบลดมากๆเลย แล้วเราก็ไม่ได้รู้สึก แบบเป็นเหมือนเหมือนเป็นพระพรนะคะ แบบเราไม่ได้รู้สึกว่าเราจะเสียดายหรืออะไรเลยอะแบบ คือ คือมนุษย์อะมันก็มีความแบบ อืม ไม่อยากทำอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่แต่วันนั้นนี่คือแบบเต็มที่แล้วหลังจากนั้นมาเนี่ย เหมือนกับพระองค์ก็มาเร้าใจตลอดมาทุกวันว่าแบบ วันนี้ให้ให้อันนี้ อันนี้ให้ให้อันนี้ คือทุกวันนะคะ คือช่วงนี้เหมือนกับเป็นฤดูกาลแห่งการแบบ หว่านแบบเต็มเต็มเลยค่ะ แบบ ทุกวันนะคะ แบบต้องต้องทำทุกวัน พระองค์แบบให้ให้ออกไปอะค่ะ ให้ให้คุณพ่อ ให้ให้ให้ทุกอย่างแบบให้แบบ ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะสามารถให้ได้ขนาดนี้ แล้วพระองค์ก็มาบอกว่าถ้าเกิดว่า แบบ ให้คนที่เรารักยังไม่ได้เราจะไปให้ใครได้ มันก็เลยเป็นอะไรที่แบบ โอเคค่ะ Yes God I will do it ค่ะขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ดีใจมากที่พี่น้องได้ฟังคำพยานนี้และผมเชื่อว่าพี่น้องได้รับการหนุนใจที่อยากจะมาเป็นลูกของพระเจ้าการมาเป็นลูกของพระเจ้าง่ายมากนะครับคือยอมรับว่าตนเองเป็นคนบาปและพระเจ้ารักพี่น้องส่งพระเยซูมาสิ้นพระชนไถ่บาปให้แก่พี่น้องหนังสือพระคัมภีร์หนังสือกิจการบทที่สิบข้อสามสิบแปดบอกว่าคือเรื่องพระเยซูชาวนาซาเรตว่าพระเจ้าได้ทรงเจิมพระองค์ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และด้วยฤทธานุภาพอย่างไรและพระเยซูเสด็จไปกระทำคุณประโยชน์และรักษาบรรดาคนซึ่งถูกมารเบียดเบียนเพราะว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับพระองค์พี่น้องครับผมเชื่อว่าเมื่อพระเยซูเข้ามาในชีวิตของท่านพระองค์จะรักษาท่านพระองค์จะช่วยท่านและขจัด สิ่งชั่วร้ายออกจากชีวิตของท่านพระองค์มีฤทธิ์เดชเพราะพระองค์เป็นพระเจ้าสิ่งนั้นได้เกิดกับชีวิตของผมด้วยพอมาเชื่อพระเยซูชีวิตผมเปลี่ยนไปมากพระเจ้าอวยพรพระเจ้าดูแลปลดปล่อยผมรักษาโรคผมอยากเชิญพี่น้องให้ต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตอธิษฐานว่าตามผมนะครับ ข้าแต่พระเจ้าลูกยอมรับว่าลูกเป็นคนบาป ลูกขอเชิญพระเยซูเข้ามาในชีวิต มาเป็นจอมเจ้านาย มาเป็นพระผู้ช่วยให้รอด ลูกขอกลับใจจากความบาป และเดินกับพระองค์เจ้า เป็นลูกของพระองค์ ลูก เชื่อในพระองค์ ขอบคุณพระเจ้า ที่รับลูกมาเป็นลูกของพระองค์ ในนามพระเยซู เอเมน แสดงความยินดีด้วยนะครับ ผมอธิษฐานขอให้พระเจ้าทรงโปรดให้พี่น้องไปพบคริสตจักรที่ดีได้มีโอกาสอ่านพระคัมภีร์ศึกษาพระคัมภีร์ฟังคำสอน เต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในไฟแห่งการฟื้นฟูรับใช้พระเจ้าและมีการเจิมมีพระพรมากๆมีความโปรดปรานจากพระเจ้ามากๆมีการทรงสถิตของพระเจ้าอยู่ในชีวิตนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับขอบคุณนะครับแล้วเราพบกันในคำสอนหรือในงานฟื้นฟูหรือในคำพยานอื่นๆนะครับพระเจ้าอวยพรครับ